อ้าว กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับช่อง navee Story กันเช่นเคยนะครับทุกคนนะ วันนี้บ้านใครฝนตกบ้างเอ่ยทุกคน ทุกคนก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคนนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 เดือน ไม่รู้ว่าเดือนอะไร เดือน 9 มั้ง เดือน 10 แล้วก็ปี 67 นะครับทุกคนนะ วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ เรามาเล่นแมปใหม่กันนะ เป็นแมป Cosmic Race นะครับทุกคน เขาบอกว่าแมปนี้มีทั้งโดรนมาเข้ามาใหม่นะครับ เวลาเราไปอัพเราจะเลือกโดรนอันไหนก็ได้นะครับทุกคนนะ แล้วไอ้เหมือนรถแต่ก่อน อันเดแต่ก่อนอะ เขาก็จะมาเอามาทำเป็นแบบใหม่นะครับทุกคน เพื่อให้ความสวยงามมากขึ้นนะครับทุกคนนะ เอาทุกคน สำหรับก่อนที่เราจะไปเล่น Cosmic อันนี้เลยนะครับทุกคนนะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะ ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปรอชมในเกมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ ผมแนะนำให้มาสองคนนะครับทุกคนนะ ไปกันเลยดีกว่า Let's go. มาทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ลงจากเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนะ อันนี้เป็นรถแบบก่อนนะครับทุกคนนะ มาทุกคน เดี๋ยวเราไปชมนะครับ อันนี้ผมสุ่มคนมาเล่นด้วยกันนะครับทุกคนนะ ไม่ใช่ผมเอามาจากในตี้นะครับทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็กำลังเป็นคนยิงนะครับทุกคนนะ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนเป็นคน เดี๋ยวเราค่อยขับดีกว่า เดี๋ยวเรามารู้เกี่ยวกับการยิงไอ้เจ้าไอ้โดรนนี้ก่อนนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ยังไม่เป็นโดรนนะครับทุกคนนะ มันเพิ่งเป็นไอ้รถอย่างเดียวนะครับทุกคนนะ ไปดีกว่า โอ้โห ไอ้นี้มาปุ๊บก็จะยิงเลย นี่ไงครับทุกคน พอเวลาเราเปลี่ยนเป็นโดรนใช่ไหม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน เขาจะเปิดโคโน่แล้วก็เขาก็จะสลับนะครับ เป็นไอ้โดรนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีป้อมปืนอยู่ด้านหน้าสามกระบอกนะครับทุกคนนะ ป้อมปืนด้านหน้าสุดก็คือการยิงนะครับทุกคน แล้วก็ป้อมปืนสองอันที่ด้านหลังก็คือเอาไว้ยิงศัตรูนะครับทุกคนนะ แล้วก็ไอ้เจ้าชื่อโลแปดเนี่ย มันก็จะสลับกับผมอยู่เรื่อยเลย แต่ว่าผมไม่อยากสลับไง ผมก็ช่างแม่ง ทำเป็นแม่งไม่เห็นนะ เดี๋ยวเรามาลองยิงก่อนนะครับทุกคน นี่ไง มาศัตรูอยู่ด้านหน้า การยิงของลูกเขาก็จะเป็นลูกระเบิดนะครับทุกคนนะ แต่ว่ายิงโคตรยากเลยทุกคนกว่าจะโดนเนี่ย ผมยิงดักหน้าไว้ก่อนนะครับทุกคนนะ โอเค โอ้โห ดูดิ มีคนระยะประชิดด้วย ไอ้นี่แม่งขออยู่ได้ว่าผมไอ้นั้นทุกคนไม่สนใจ ช่างมัน นี่ไงผมยิงโดนแล้วทุกคน ยิงให้มันตายไปเลยนะครับทุกคนนะ มันหนีผมแล้วก็ไอ้นี่ก็ไม่ตามด้วย ช่างแม่งแล้วทุกคน ผมไม่สน โอเค ทุกคน อย่างเงี้ย ที่จริงมันมากี่คนได้ไม่รู้ทุกคน อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมขอขอโทษด้วยนะครับ สำหรับมากี่คนนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็อยู่สองคนนะครับทุกคน มา ตอนนี้ผมก็ได้สลับกับไอ้คนขับรถแล้วนะครับ ไอ้คนขับรถตอนแรกอะ เขาเป็นผม ตอนแรกผมเป็นคนยิงนะ แล้วก็ผมก็เปลี่ยนกับเขาเป็นคนนะ คนบินนะครับทุกคน โคตรยากเลยควบคุมโดรนเนี่ย แม่งโคตรยากทุกคน ผมขอเรียกว่าชื่อใหม่ของมันว่าการควบคุมยานอวกาศแบบใหม่นะครับทุกคนนะ มันเหมือนยานอวกาศเครื่องบินเจ็ตจริงๆ แต่ว่ามันแปลกๆ ยังไงไม่รู้นะ <laughs> เพราะมันมีปืนอยู่สามกระบอกนะ แล้วก็เพื่อนผมก็ไม่ได้ยิงด้วยทุกคน แล้วมันจะไปสลับทำไม ดูดิ แม่งปล่อยให้ผมยิงอยู่คนเดียว ตาย ตาย ช็อตนี้ผมตาย ผมตายใช่ไหม ผมตาย เคยผมยิงมันตายนะครับไปตัวหนึ่ง แล้วผมก็ยังรอด แล้วผมไม่หนีด้วย ผมจะไปบุกนะครับทุกคน เกมนี้ตายก็คือตายนะครับ แล้วก็เริ่มเกมใหม่นะครับ ไม่เหมือนไอ้หน้าเบรกเหงา ตายของหายไม่มีเสียงนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire ไม่ใช่ไอ้หน้า โอ้โห จะพูดทำไมเนี่ย นะทุกคน ผมก็ตามอย่างนี้เลยนะ ผมก็ยิงไม่หยุดเลยนะทุกคน ผมเพื่อความมันของผมไง ผมล็อกเป้าไง ผมล็อกเป้าไง ผมจะตายแล้ว เพื่อนแม่งไม่ช่วยอะไรเลย ผมไม่ชอบเลยไอ้คนนี้ทุกคน โอ้โห นี่แหละผมไม่อยากเล่นนะครับทุกคน ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปเล่นตาใหม่กันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ อีกรอบนึง มาทุกคน ตอนนี้เราก็ได้อยู่บนเครื่องบินที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะ ครั้งนี้เราจะเล่นเป็นรถเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะ รู้สึกว่าโดรนควบคุมยากเกินไปนะ ผมไม่ถนัด ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นไอ้คนขับรถแบบธรรมดานี่แหละทุกคน ดีละ มา ไอ้ครอสมิกนี่มันมีแบบใหม่นะครับ สำหรับใครที่เบื่อผมแนะนำว่าอย่าไปสุ่มตี้ทุกคน เจอแต่คนแบบว่า ผมขอบอกตรงๆนะคน เจอแต่คนแบบว่าเล่นไม่เป็นอะ เล่นแบบเกรียนๆ เล่นแบบโง่อะครับทุกคนนะ ผมบอกจริงๆ อันนี้ไม่ได้มั่วก็ไม่ได้โกหกด้วย ผมไม่ได้ว่านะ แต่ว่ามันคือจริงๆอะทุกคน นี่ไง ตอนนี้รถผมก็เลเวล 1 แล้วครับทุกคน ผมเลือกเป็นอะไรอะ แบบว่าแบบใหม่ไงทุกคน สวยมาก ทีนี้แม่งก็ขับรถเป็นไหมไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆที่ผมรู้นะ ผมจะเปลี่ยนกับเขานะครับ เดี๋ยวตอนยิงนะ แต่ว่าตอนนี้ผมจะมาเก็บก่อนนะครับทุกคนนะ ผมคือจะมาเก็บไอ้เนี่ยทุกคน ไอ้สีทองๆนี่เพื่ออัปเกรดรถแบบว่าให้โหดเลยนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มจะโหดแล้วนะ เริ่มจะแม็กแล้วนะ ปืนของเรานะ เอ้ย รถของเราก็แม็กแล้วเนี่ย เออ แล้วผมจะไปหาเพื่อเอากระสุนนะ เดี๋ยวเราไปหาเอากระสุนดีกว่า สีทองๆ นี่ไง ผมเจอแล้วไง ประเด็นผมต้องเล่นแล้วไง ประเด็นผมต้องเล่นแล้วไงทุกคน มา มา เราไปกันต่อนะครับ ครั้งนี้ผมจะเป็นคนยิงบนภูเขานะครับทุกคนนะ ผมจะไปที่เดิมที่เมื่อกี้ที่มีคนนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมขอสลับกับเขาดีกว่า มาทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้สลับเป็นที่เรียบร้อยกับเขานะครับทุกคนนะ ให้เขาเป็นคนยิง เอ้ย ให้เขาเป็นคนขับนะ แล้วก็เราเป็นคนยิงนะครับทุกคน ไอ้นี่ขับรถเป็นไหมเนี่ย ผมไม่เชื่อใจในการขับรถของเขาเลย เด้อ ขับรถมั่วซั่วไปหมดเลยทุกคน มา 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 M79 ตอนนี้ก็รู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้ เล่นไม่หนุกเลยทุกคนนะ ไม่เหมือนแต่ก่อนนี่ไง พอเวลาผมเล่นรถอย่างเงี้ยมันง่ายต่อการยิงมากๆเลยทุกคน ผมก็ได้สโคปไป โอ้โห ผมยิงแม่งไม่ตาย ยานโคตรถึกเลยดูดิ เล่นตี้ใหม่ดีกว่า แต่โอ้โห แตกเลยทุกคน ไม่มีคนเลย แล้วพอดีไอ้นี่มันรอด้วยนะ ให้ผมยิงนะ แต่ว่าผมว่าพบศัตรูแล้ว แล้วก็ผมว่า go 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 ให้มันไปนะทุกคน เออ ทุกคน เพราะมันช้าไง มันนี่มันขับรถผมไม่ไว้วางใจนะครับ มันไม่โหดนะครับไอ้นี้ทุกคนนะ ผมก็เลยไม่ไว้วางใจนี่ครับ เหมือนว่าไอ้ตัวนี้ อยู่เฉยๆประมาณนี้ก็โดนซัดล้มไปดิทุกคน เนี่ย โอเค มาทุกคน เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่า M79 รู้สึกว่ามันเล่นโคตรยาก แต่ว่ายิงคนนี้ก็คือแบบว่าชัวร์แน่นอน สองเม็ดตาย นี่ไง มันอยู่บนหัวผมด้วยไง ประเด็นผมไม่ล่าไง นี่ไง โอ้โห ไอ้นี่ขับเป็นไหมเนี่ย โอ้โห ขับรถ ไอ้นี่ขับรถไม่เป็นนี่หว่า ผมยิงไม่โดนเลย มันขับรถแบบว่าไม่ให้ผมเล่นเลยทุกคน โอเค แตกไปดิ ตัวหน้าต่อ ไอ้ตัวนี้นี่หว่าทุกคนที่ยิงผมไปเมื่อกี้ โอเค ผมเล่นด้วยไง แม่ผมเอาสุด เออ ตายไปซะ ผมก็เอาสุดด้วยไง ผมเป็นคนยิงอ่ะ เออ ผมเอาสุดอ่ะ ไอ้นี่แม่งขับรถเป็นไหมวะทุกคน ขับรถไปมา นั่นไง เจอละ เจอละ ผมก็ได้ยิงแบบบู๊เลยทุกคน แล้วไอ้นี่มันจะไปไหนของเขา เจอละ เจอละ ผมก็ได้ซัดไป โดน โดนไม่ตาย ทำไมเขาไม่ปล่อยโชโบอ่ะทุกคน มันมีโชโบนะ หรือว่าเขาไม่เป็น ก็อาจจะเป็นไปได้เลย อันนี้ก็แม่งขับชน จะบอกว่าโง่ก็ไม่โง่นะ ให้คนไทย หรือว่ามันจะเล่นกวนตีนวะทุกคนนะ เออ มาผมจะเล่นให้ได้ที่หนึ่งนะ ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็จบคลิปกันเลย เอา เราถูกล็อกเป้าที่ใครเนี่ย ผมยิงไม่โดน โดนด้วย ยิงโดนได้ไงไม่รู้ เต็มเต็มอันนี้ โอ้โห โดนด้วย 2 เม็ด ให้โดน 2 เม็ด ผมใช้เป็นการยิงอันนี้ดีกว่าทุกคน มันง่ายดีนะ โอเค เนี่ย ผมล็อกเลย ผมล็อกเลย ผมล็อกเป้ามันเลยอะ โอ้ ไอ้นี่แม่งขับรถไปไหน ทำไมไม่ประชิดดูเอาทุกคน เล่นไม่เป็นจริงๆ เลยไอ้นี่อะ มันเกือบตายละ เออ แล้วพอดีมันเล่นไม่เป็นอะ เปลืองน้ำมันแม่ง ไอ้ตัวเมื่อกี้จะตายละ ดูดิ ขับรถโคตรโคตรโคตรไม่เป็นอะ คือโดน นี่แม่งดูดิ มันขับรถ โอ้ ผมโคตรเจ็บเลยทุกคน มันขับรถแม่งโคตรโง่เลย ถ้าเรายิงเข้าสีฟ้าก็คือโดนเกราะนะ ถ้าเรายิงโดนสีเหลืองมันคือเลือดของมันนะ มันใกล้จะตายทุกคน เลือดในรถนี้มันมี 800 นะครับทุกคนนะ ถ้าตายก็คือตายหมดเลยนะทุกคน โอเค มา มา มันบินอยู่พวกนี้ โอ้ โดนล่าแล้ว เราโดนล่าแล้วทุกคน เล่นแม่งเลย เออ แตกไปดิ แม่งล่าผม แตกไปดิ ผมตี้ตึงนะเว้ย ผมตี้ตึง โอ้โห แตกเลย ตี้หลังเข้าแล้วก็ไอ้นี่ก็ขับรถไม่เป็นด้วย เออ ทุกคนแม่งโคตรเหนื่อยทุกคน อ่ะ ทุกคน สำหรับเกม Free Fire นะครับ ในแมปคอสมิกก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่เบื่อๆ ผมแนะนำให้ไปกับเพื่อนด่านนี้นะครับทุกคน เพราะด่านนี้แม่งเพื่อนโคตรกวนตีนเลย ผมแนะนำให้ไปกับเพื่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่าทุกคน ผมเหนื่อยแล้ว สวัสดีครับทุกคน